เป็นสวน แก้วมังกรครับ แดดส่องออกมาแล้วบ่เห็นตัวหนังสือเลยแม่เอ้ย แดดออกมามีแสงแดด ไม่มองไม่เห็นตัวหนังสือเลยคอมเมนต์ไม่ได้ด้วย ตอบคอมเมนต์ไม่ได้ บ้านสามตูมหมู่ที่1ยินดีต้อนรับนี่บ้านสามตูม เขตโรงเรียน ตอนนี้ก็จะมี ที่เก็บ ไม้ผลไม้เขามาวางขาย เป็นของฝาก
ด้วยเด้อ ฟังขายด้วยเด้อ เจ้ามังกร
ครับ
ด้วยเด้อ
วงจร